สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 4 กันยายน 2566 นะคะ เกลก็มาทำบ้านดิน โซนนี้จะเป็นโมเดลเกษตรแปลงจิ๋วโซน 10 ตารางวานะคะสำหรับให้พี่น้องมาเยี่ยมชมนะคะ ตรงนี้คือเกลตั้งใจทำเป็นต้นแบบโมเดล พื้นที่ 10 ตารางวาสำหรับคนจนเนาะอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบเรียบง่าย ต้นทุนต่ำที่สุดใช้ชีวิตที่แบบว่า มีต้นทุนให้มันน้อยที่สุดอะค่ะ แล้วเราจะอยู่ยังไงให้มันรอดในทุกๆวิกฤตนะคะ ก็เรามาทำบ้านดินต้นทุนต่ำนะคะ แล้วก็ทำแบบง่ายๆค่ะ ก็คือใช้ดินคลุกกับฟางนะคะ แล้วก็จะมีสูตรกันปลวกของเราเนาะกันแมลงเข้าบ้าน ก็ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านทั้งหมดนะคะ ก็ค่อยๆทำค่ะ เน้นลงแรงทำเองนะคะ ทุกขั้นตอน ก็คือให้สามีทำโครงสร้างให้ เสร็จแล้วเกลก็มาก่อฉาบผนังเองทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆทำวันละนิดมาเรื่อยๆนะคะ ฉาบไปเรื่อยๆวันละนิดจนสำเร็จออกมาเป็นบ้านดิน